ข้อเท้าเนี่ยเป็นข้อต่อหนึ่งในร่างกายเนี่ยซึ่งเราจะต้องฝึกให้มีความยืดหยุ่น มีความแข็งแรง เพราะว่าข้อเท้าที่ยืดหยุ่นและแข็งแรงเนี่ยจะส่งผลทำให้เข่ามีความมั่นคง คนที่ข้อเท้าแข็งไม่สามารถที่จะมีความเคลื่อนไหวได้ดีเนี่ยจะทำให้เข่าเนี่ยมีปัญหา ดังนั้นเราจึงควรฝึกข้อเท้าเนี่ยตามลักษณะต่างๆภายในคลิปดังต่อไปนี้ ทั้งทั้งการยืดทั้งการเหยียดในหลายๆมุม รวมทั้งการเขย่งอาจจะใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วยเหลือได้ จะพบว่าเราทำอยู่หลายๆมุมนะทั้งกระดกส้นเท้า ยกปลายเท้า แล้วก็ยืนในที่ไม่สม่ำเสมอ เหล่านี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้าเนี่ยมีความแข็งแรงทำให้เราสามารถที่จะเดินบนพื้นในลักษณะต่างๆ โดยที่ข้อเท้าเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นโชคอัพสามารถรับแรงได้ ก็จะลดภาระข้อเข่าไปได้เยอะ แบบฝึกหัดการฝึกพวกนี้ก็ฝึกในหลายๆมิตินะค่อยๆทำไปวันละเล็กวันละน้อย โดยลักษณะที่เรียกว่า เอ่ออย่างเช่นกรณีที่มีการพลิกลักษณะขยับขาไขว้มาอีกด้านหนึ่ง ก็ทำให้ข้อเท้าเนี่ยกล้ามเนื้อต่างๆที่รอบข้อเท้าเนี่ยมีความเคยชิน ฝึกเขย่งขาข้างเดียวขึ้นลง เพราะว่าบางช่วงบางตอนในการเดินหรือวิ่งบางครั้งเราก็จะเจอปัญหาแบบนี้ รวมทั้งเราจะใช้สายยางเนี่ยเป็นตัวสร้างความแข็งแรง นี่ก็เป็นท่าในการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อบริเวณหน้าแข้ง อันนี้เป็นการฝึกในบริเวณพื้นที่ที่ว่าไม่มีความมั่นคง อาจจะใช้บาซูบอลหรือว่าฝึกบนพื้นทรายก็ได้ หลังการวิ่งเทรลถ้าหากว่ามีอาการปวดเข่าเนี่ยก็อาจเนื่องมาจากข้อเท้าเนี่ยขาดความยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงไม่เพียงพอ ดังนั้นข้อเท้าที่แข็งแรงมีความยืดหยุ่น จึงเป็นสาเหตุหนึ่งในการที่จะป้องกันการปวดเข่า